สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ณ ตอนนี้นะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินทางไปถึงฟิลิปปินส์แล้วเรียบร้อยนะ แต่ละคนก็สดชื่น ชื่นมื่นกันทุกคนนะครับ โดยประเทศไทยของเรานะครับ มีสองนักกีฬาที่มาเสริมทัพนะครับ ก็จะเป็นวัชรยานวลแจ่มนะครับ แล้วก็นุกนิกณัฐนิชาใจแสน ในขณะที่ทัดดาวนึกแจ้งกับทิชยาบุญเลิศก็ถูกสับเปลี่ยนโดยสองคนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวเซตอยู่สามคนนะครับ ก็จะมีพรพรรณ เกิดปราชญ์ นุกนิกณัฐนิชาใจแสน แล้วก็สิริมามานกิจ ซึ่งแอดมินคิดว่าสองคนที่จะติด สิบสี่ คนสุดท้ายก็จะเป็นกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ แล้วก็สิริมามานกิจนะครับ อันนี้คือการคาดเดานะ โอเค ส่วนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ต้องพักรักษาตัวจนแน่ใจว่าหายดีนะครับสำหรับ VNL สองพันยี่สิบสอง คงพักก่อน เจอเจอกันอีกทีก็ชิงแชมป์โลกนะครับ ทัดดาวนึกแจ้งมาอย่างแน่นอน ในขณะที่สื่อต่างๆทั่วประเทศ อืม ทั่วโลกน่าจะดีกว่า ต่างพูดถึงสาวไทยกันไม่ยอมหยุดนะ โดยเฉพาะ Volleyballworld FIVB นะครับนำเสนอข่าวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย เยอะมาก เยอะกว่าประเทศอื่นเลยก็ว่าได้นะ มา เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ แอดมินอยู่ที่ Twitter ของ Volleyballworld นะครับ อ่ะ นำเสนอข่าวแรกก็ FIVB ก็นำคลิปของสาวไทยเป็นคลิปขอบคุณแองการาประเทศตุรกี แต่ละคนเนี่ยสดใสมาก ข่าวต่อมานะครับที่ Volleyballworld นำเสนอก็คือเป็นข่าวที่เป็นจังหวะ mega rally นะครับ เป็นการแรลลี่โต้กลับไปมาที่เข้มข้นที่สุดของ VNL สองพันยี่สิบสอง โดยกล่าวถึงชัชชุอร โมกศรีนะครับ ที่ขุดบอลซ้ายขุดบอลขวา ขุดบอลตบหนักๆ เหนียวมากนะครับ แข่งขันกับสาวจีนแล้วก็สามารถเอาชนะจีนได้ โอ้โห เป็นไง FIVB คลั่งรักสาวไทยมาก ยังไม่หมดนะครับ Volleyballworld FIVB ก็นำเสนอโมเมนต์ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย ระหว่างรอการ challenge แต่ละคนก็เล่นกล้องนะครับ มีการหอมแก้ม แล้วก็โยกย้ายส่ายเอว ว้าว เต้นได้แบบน่ารักมากนะครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะ รู้ไหมว่าต่อเนื่องเลยนะนะครับสำหรับ Next Stop ฟิลิปปินส์สัปดาห์ที่สองของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็นำเสนอสาวไทย เพียวอัจฉราพรคงยศ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ และก็ชัชชุอร โมกศรี เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยรับชมกันถ่ายทอดสด VNL สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอาอีกละ สาวไทยเป็นพรีเซนเตอร์อีกละ ต่อครับยังไม่หมดนะครับ โอ้ย กับคลิปของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ขอบคุณค่ะ from Team Thailand นะครับผม โอ้โห โดย FIVB นะครับได้ขึ้นหัวข้ออวยยศกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ว่าเธอเนี่ยเป็นตำนานแห่งการสร้างเกมนะครับโอ้โห โดยบอกว่ากัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์เป็นผู้นำทีมที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมผ่อนคลายและก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีสมาธินะครับนอกจากนั้นเนี่ยฝีมือการเซตทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะทีมไหนๆเนี่ย สับสนกับการบล็อกไม่รู้จะบล็อกยังไงนะครับเซตกลับไปกลับมาโอ้ยงงมากแม่ต่ออีกครับทุกคนคือแบบเฮ้ยทำไมมีแต่ข่าวไทยอ่ะก็จะเป็นขอบคุณค่ะ from Team Thailand นะครับก็จะเป็นการเล่าความรู้สึกของเพียวอัจฉราพรคงยศและก็ชัชชุอร โมกศรีหลังจากที่เอาชนะจีนได้โอ้โหอ่ะลูกรัก FIVB ยังไม่หมดนะครับต่อด้วย middle blocker สุดสวยของไทยเรานะหัตถยาบำรุงสุขนะครับขอบคุณค่ะ from Team Thailand ซึ่งเตยเนี่ยก็เล่าความรู้สึกหลังจากที่เอาชนะจีนได้ น่ารักมาก โอ้ยเธอไม่หมดลืมคนนี้ได้ยังไงบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ best score ของไทยต้องมีเธออย่างแน่นอนนะครับก็เล่าแชร์ความรู้สึกของตัวเองหลังจากที่เอาชนะจีนได้น่ารักเกินปุยมุย ยังไม่หมดอีกครับ FIVB ก็ลงคลิปจังหวะที่เพียวอัจฉราพรคงยศตบปิดเซตไม่ใช่สิตบผิดแมตช์ถึงจะถูกนะครับเอาชนะจีนไปได้สามต่อสอง เฮ้ย นี่มันลูกรัก FIVB นี่ว่าของแท้เลยนะเนี่ยสาวไทยโอ้ย ถ้านำเสนอจริงๆก็ไม่หมดนะครับเอาเป็นว่า FIVB เนี่ยนำเสนอข่าวของสาวไทยเยอะมาก เยอะที่สุดเยอะกว่าทีมไหนๆเลยนะทีมอื่นๆก็รายงานผลทั่วไปแต่ของไทยเนี่ยเก็บทุกเม็ดนะครับกับคำกล่าวที่ว่าลูกรักของ FIVB ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะของแท้จ้า นี่ก็เป็นข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับหากแอดมินมีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตกันครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละเธอบ๊ายบาย